สวัสดีค่ะ ลูกตาลจาก Tarot by Luktan ดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ วันนี้เรามาเล่น Pick a card กับคำถามที่ว่าเขาจะเลือกเราไหมค่ะ กติกามีไพ่เลือกทั้งหมด สาม กองนะคะ กองที่ หนึ่ง กองที่ สอง หรือกองที่ สาม ตั้งสมาธิและเลือกมา หนึ่ง กองค่ะ คนที่เลือกไพ่กองที่ หนึ่ง นะคะ คุณได้ไพ่ Nine of Pentacles Hangman และใบสุดท้ายนะคะ เป็น Nine of Wands ค่ะ ลูกตาลมองว่าคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ เขาอะค่ะ ก็ยังห่วงความโสดอยู่นะคะ ค่อนข้างที่จะยังกักคุณอยู่ค่ะ ยังมีความระแวงอยู่ ถ้าถามว่าเลือกเลยหรือเปล่าเนี่ย ตาลคิดว่าในสามเดือนนี้อาจจะยังไม่ได้เลือกนะคะ อาจจะยังห่วงความโสดอยู่ อาจจะเป็นคนคุยกันอยู่นะคะ หรือว่าระแวงอยู่ค่ะ ว่าจะเลือกคุณดีหรือเปล่า เพราะว่าคุณเองก็ดูดีมากๆเหมือนกันนะคะ ยังมีตัวเลือกกันอยู่ค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ คุณได้ไพ่ Nine of Cups ค่ะ Six of Pentacles และใบสุดท้ายเป็น Devil นะคะ ลูกตาลมองว่าเขาเลือกคุณค่ะ แต่ดูว่าเขาอะค่ะจะไม่ได้มีคุณคนเดียวนะคะ Nine of Cups ขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกถึงการที่เขาอะค่ะเป็นคนที่เจ้าชู้กรุ้มกริ่ม หรือว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ Six of Pentacles ขึ้นมาค่ะ บ่งบอกว่าเขารู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วเขารู้สึกสบายใจนะ แต่ Devil ขึ้นมาบ่งบอกว่าเขาอะค่ะอยากยึดติดคุณไว้ แต่เขาอาจจะไม่ได้มีคุณคนเดียวนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ คุณได้ไพ่ Ten of Swords ค่ะ Page of Cups และใบสุดท้ายนะคะ เป็น Wheel of Fortune ค่ะ ลูกตาลมองว่าคนที่เลือกไพ่กองที่สามเขาจะไม่เลือกคุณในตอนแรกนะคะ Ten of Swords ขึ้นมาบ่งบอกว่าเขาอาจจะต้องเคลียร์ปัญหา หรือคุณเองอาจจะต้องเคลียร์ปัญหา อาจจะต้องจบกับคนเก่าของคุณก่อน หรือเคลียร์ปัญหาของคุณก่อนนะคะ แต่ว่ามีโอกาสในอนาคตที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กลับมา เริ่มต้นกันใหม่ แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์ไปในทางที่ดี ถามว่าวันนี้เลือกไหมอาจจะยังไม่นะคะ แต่ในอนาคตไม่แน่นะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามค่ะ ใครเลือกไพ่กองไหนนะคะ ก็อย่าลืมเขียนคอมเมนต์บอกกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดหัวใจ กดติดตามลูกตาลไว้ และอยากได้ topic อะไร เขียนคอมเมนต์บอกกันได้เลย วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ